สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube มื้อนี้สิบ่าวแดกสิพามากิน เผากระเพาะหมูได้อพี่น้องเด้อ กระเพาะหมูย่าง สิเผาเอาครับบ่สิบ่ย่างเด้อครับด้วยไฟกระดังไว้แล้วครับเรียบร้อยเลยไฟสิเผาเด้อพี่น้องเด้อ มาบาดนี่ มาบาดนี่เอาใส่เลยไฟเลยพี่น้องเด้อนี่ละใส่เลยเผาเอาพี่น้อง สูตร สูตรจังหลักเขาเอิ้นเผาเอา มันบ่มีตอกแก๊สอิหยังเขาครับบ่คือร้านค้า มันบ่คืออยู่มันบ่คืออยู่อ่าโรงเชือดครับโรงเชือดมันมีแนวเผาเนาะมื้อนี้ผมดังไฟเผานะพี่น้องเนาะ โอ้โอ้ โอ้กำลังดีเด้พี่น้องบัดนี้ ไฟตกกับตรงพุ่นน่ะ โอ้ยโอ้ยไฟ โอ้ยกำลังดีพี่น้อง โอ้ยทำนี้เลยล่ะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้สุกแล้ว เอาซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละครับพี่น้องมาสุกแล้วพี่น้องมา พอละซ้ำนี่ ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ สะดุ้งมันดาดมันเข้าไปสุกแล้วล่ะ ลุย โอ้โหฮอนฮอนโอ้โห มาพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละครับไม่ต้องเอาสุกมากมันจะเหนียวโอเคครับไปเฮาไปกินกันไป สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมแหละพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็สิมาผู้เดียวครับบ่าวแดกทางช่องจูบ่าวแดก Channel เด้อครับเด้อมาผู้เดียวเสียโขงเพิ่นไปเฮ็ดงานล่ะครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปขอไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่น ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับบ่าวแดกก็เฮ็ดได้คือเก่ากินได้คือเก่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้องมา มื้อนี้ เผา มื้อนี้พี่น้องบ่าวแดกสิพาพี่น้องมากิน เผากระเพาะหมู เผาเอาเด้อครับมันไม่ภาษาบ้านเฮาก็กี้ กี้กระเพาะ กินกับแก้วซีฟู้ด แซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องมา ตอนเดียวกับพ่อกินดอกคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะผักเข้ากับมีซ้ำเห็นนี่แหละครับบักผักอันนั้นอันนี้บักป้องแป้งผักอันนี้นะพี่น้องเนาะแก้วกับแก้วซีฟู้ดธรรมดานี่แหละครับ มาพี่น้องมาบัดนี้ใส่ละน้ำยาผมอยู่ใส่ละ โอ้หาน้ำยาก่อนนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดผู้เดียวก็สิเสียวได้คือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานก็ให้ปล่อยเพิ่นไปเฮ็ด ขออนุญาตเตือนน้ำยาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นบ่ติดเด้ครับมันอยาก มันเป็นแนวใดก็บ่รู้คือกัน มาพี่น้องมา เออสารคามหน้ามาต้องคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> โอ้โห พาใส่ไปเลยครับมื้อนี้มาอยู่บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ บ้านผมมีหน้าตรงนี้นี่แหละเพิ่นได้เฮ็ดนาก่อนหมู่ครับเพราะ ฝนกับหัวกระตกว่านทายถ้ำอยู่นั่นได้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นั่น ว่าอย่างนี้ครับเสียโขงอยู่กอไผ่นั่นแหละครับมื้อนี้หันมากินอยู่ถนนเลยครับถนนดำเด้อครับตอนนี้ อยู่ถนนดำครับพี่น้องมา อย่าว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องผมอยาก นี่เลยครับนี่กระเพาะผมย่างเอาได้พี่น้องเด้อควรน่ะ ย่างบ่ต้องสุกมันดอก ผมย่างบ่ว่า โอ้ยอย่าว่าถึงหานาทีดอกบ่ถึงดอกครับพี่น้องนี่พี่น้อง ยังบ่สุกดอกครับผมฮู้เลยว่าบ่สุก ผมบ่ต้องการกินสุกพี่น้อง โอ้ พยาบาลมายังนอกพยาบาล พยาบาลบีบแกใส่อะไรพี่น้อง รถเราอย่างหัวบ่ก็ดังตับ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 นั่นน่ะ บ่สุกได้พี่น้อง ขาวโอ้ข้างในไหมนี่ ยังเป็นขาวๆเนี่ยแกนแรงที่เก่าแหละบ่สุกดอกผมตั้งใจบ่สุกเนี่ยแหละครับเพราะว่าผม มักกินดิบ กินดิบเป็นเสียบด้วยครับกระเพาะแต่ว่ามันหนึ่ง บ่เป็นแต่นั่นปานใดครับต้องเผาจักหน่อยเพราะเป็น มีเดียมมีเดียม อื้อหือ มาเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ กินน้ำกัน อื้อหือ มาพี่น้องมาหิวข้าวละ นี่ มาพี่น้อง กินของกันนับเข้ามาหากันได้อพี่น้อง อืมแจ่วซีฟู้ด แจ่วตำเมืองล่ะครับ อืม นั่งตากแดดเลยพี่น้องเด้อ ไม่มีห่มเลย อืมกลางถนนเลย อืม กลางถนนเลยพี่น้อง ทางไปนี่ไปทางจักราชได้พี่น้องเด้อ ทางไปอำเภอจักราช ผมว่าผม เผาโดนโพดตัวนี้ แก้วกับพอดีพี่น้อง อืม กระเพาะนี่บ่ต้องย่างโดนบ่ต้องเผาโดนนะพี่น้องมันเผาโดนโพดนี่เพราะว่ามันเหนียว ต้อง เป่าแก๊สเอาไหมครับปื๊ดบ่พอสองนาทีบ่พอนาทีนี่คือพอดีกินอันนี้ผมว่าผมถิ่มใส่ไฟโดนโพด อืม กระเพาะลูกนึงครับพี่น้อง ถือมา ถือมากับเนื้อครับเนื้อมันครับ ซื้อเนื้อมาโลนึง ว่าจะให้สองคงกินเพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นว่าขอไปเฮ็ดงานซั่น เพิ่นไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอาจจะบ่เห็นเพิ่นละ จักอาทิตย์สองอาทิตย์จักมื้อสองมื้อบ่รู้เลยจักมื้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นขอไปเฮ็ดงาน บ่ว่ากันไปล่ะเพิ่นอยากไปเฮ็ดก็ไปปล่อยเพิ่นไป ข้างถนนเลยพี่น้องมื้อนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดกนะเด้อพี่น้องเด้อ เลือดตรวจมันแน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวแดกนำแน่กดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ <coughs> อุ้ย อุ้ย <coughs> สมัครแล้วบัดนี้ อาจจะเสียงดังจักหน่อยพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาแต่ว่ารถบ้านผมบ่หลายดอก มันเป็นหมู่บ้านสุดสุดหมู่บ้าน อืม อย่าย่างสุกพี่น้องอย่าเผาสุกเผาสุกมันมันหยาบเผาพอสำเร็จสำนึงถิ่มเลยถิ่มขึ้นไฟแล้วขึ้นมาเลย อืมคักอีหลีพี่น้อง เจฟซี่เบาแดกเลยพี่น้องแล้วห้องใส่กากากอยู่พี่น้อง ว่าเป็นหยังเอฟซีเสียโขงน้ำเลยพี่น้อง อืม อืม ลึกหลายแต่พี่น้องมือ ปล่อยคนเขา บางคนก็ว่าผมบ้าเด้อพี่น้องเด้อ แก้วก็แซ่บๆแก้วพอดี คือกัน อืม มันขึ้นฝนกระตกพี่น้องเอ้ย กลางวันบ่มีแดด ตกก่อนสิแกล้งนี่ล่ะ พอสิไปไถนาหดก็บ่ได้ไปไถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดบ่นาไปนี่ ฝนก็ดีอ่ะ อืม สุดยอด หนึ่งไข่ คักอีหลี อืม อืม พ่อพี่น้อง อันนี้เป็น มันมันครับพี่น้อง อืมอืม เบิด ครับ แซ่บพี่น้อง อืม อืม พอ เบื่อกินผักเลยทางเนี่ย <coughs> แซ่บพี่น้อง <coughs> เอาเบิดเลยนะพี่น้องเนาะ เขาก็อิ่มพอดีอันนี้ก็พอดีลงตัวกินก้อนเดียวพอดีครับ <coughs> หน่วยเดียวพอดี เอาเอารถเพิ่นมาแล้ว ให้รถเพิ่นผ่านไปก็เนาะสิได้จากได้ลากันไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่หลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับ อีกจัก จักสิไปจักมื้อได้เสียของได้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ถ้า ถ้าเพิ่นพี่น้องบ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิไปจักมื้อเพิ่นจะขอไปงานก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ